ชิโน่
สวัสดี
อย่างด้วยกัน
ท่านผู้ชม
อย่างแรกก็คือ
ที่ร้อนทุกท่านด้วย
บันได แล้วก็วางด้วยเตียงก่อนเพื่อไม่ให้มันดันต่อไป
เราเล่นวันนี้เราจะมา ดู Slender Man ใช่ไหมครับ
แล้วก็อีกฝั่งเนี่ยต้องเป็นแบบไม้ด้วย
Slender Man ในการก็อาจจะเคยพบเห็น Slender Man บ้างนะครับ
ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ไม่บ้างครับ วันนี้เราจะมา ทำการ Slender Man นะครับ ก็อาจจะไม่หลอนนิดนึงครับ
ลองมาดู เราจะมา
ก็ขอไปด้วยครับ
ไขข้อสงสัย
เรามาดูอันหนึ่งกันเลยครับ อันแรกครับง่ายๆฟันคน ฟันหมูก็ได้
อาจจะเกี่ยวกับ layer ก็ได้
สุด จะได้เนื้อสดมาครับ
อาจจะเกี่ยวกับท็อตก็ได้อาจจะแบบไม่ชอบที่หน้าไง โอเค
ครับ แล้วอันที่สองครับง่ายๆครับ
button
ชอบอยู่ที่มืด อย่างเช่นหมา
โหนิ่งสนิท เอาตัวนี้เลย จะเปิดโอ้โหมันนิ่งกว่าเพื่อนเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ผมก็ทำถูกอะนะ หรือว่าต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่ะ มันเว้นไว้ห่างเกินอ่ะ มันใกล้อ่ะเนี่ย หลอกดาวอ่ะ
เป็นไงครับชอบอยู่ที่มืด ชอบขังตัว
อะไรอ่ะ
ในตัวเองครับชอบขังตัว
หรือว่าต้องเป็น sticky วะ
ชอบขังตัวในที่มืด
โอ้โหมันนิ่งกว่าเพื่อน เลยไป
Slender Man ของจริงชอบขังตัวในที่มืด
ไม่ชอบที่หน้าว่ะแม่ง สรุปก็คือ
อันที่สอง
กูโดนหลอกนั่นแหละ คือในคลิปเนี่ยมันอาจจะใช้คำสั่งก็ได้ แบบพวก
ต้องไปทำดูโลก
มี mod มี Data Pack มาผสมนั่นแหละ มันไม่ใช่ของจริงหรอก นะทำไม่ได้เราพิสูจน์ดูแล้ว แม่งหลอก ก็กลัวว่าคลิปมันจะสั้นไป ผมเลยหามาเพิ่มอีก3อัน
นี่ครับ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 โอ้โห
อันถัดมาก็คืออันที่ 2นั่นเอง
โห ครับต่อไปครับชอบ ฆ่าตัวตาย จริงมันไม่ตายครับแต่ว่าตายครับ โอ้ย ตาย เกิดใหม่ ต่อไปครับชอบ ฆ่าคนขังตัวไว้ต้นไม้แล้วก็ชอบฆ่าคน ขังตัวไว้ต้นไม้ชอบโฆษณาเรื่องหลอน ขังตัวซ่อนตัว เพราะว่าคนเดินมาก็จะเอ๋ซะเลย
ยิ่งเห็นยิ่งเครียดว่ะ มันคือการช่วยเหลือตัวเอง
อยู่ไป คนมาจะเออเล
ความ การเพิ่มความสุขนั่นแหละ
ย ไปคน
คือ จริงทำไม่ได้เราก็มาลงในเกมแม่งเลยอะไรประมาณนั้น
ไม่มีอะไรวะ ซ่อนไว้ซ่อนไว้หลุมเรา
ใช้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลย
ซ่อนไว้หลุมของเราครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
เข้า เป็น
คลิปสั้นไปหน่อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดเต็มให้ครับคลิปยาวๆก็ตอนเช้าอาจจะไม่ได้ลงครับพอดีว่าผมอ่านหนังสือสอบครับ
โค้ด แรก
ใช่ไหมครับ
ก็คือวงจร
โอ้โห
ดูวงจร
ลาก่อน